วัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ วันนี้เรานะจะมาใน map ที่ชื่อว่า
Brookhaven แล้วตอนนี้สกายรอเพื่อน
เพื่อนแต่งตัวชุดสีม่วง Brookhaven
ก็ได้
ที่อัปเกรดใหม่เป็นอะไรคะ
เป็น
วันฮาโลวีนค่ะ
นี่อ่ะ
วันนี้พี่สกายแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเข้าไปชนในร้านเขาแล้ว โอเคนะคะ
ยี่
อันนี้ค่ะครับ นานๆพี่สกายจะมาปั่นจักรยานรอบ Brookhaven ให้พวกเราดูนะคะ จักรยานก็น่ารักมากเลย
เดี๋ยวจะไปตรงที่ร้านเกมจะไปที่ร้านเกมดีกว่า
โอเค เราจะไปร้านเกมไปทำอะไรกันคะ
ไปเล่นเกม
ไปเล่นเกมกันเพื่อนมาเล่นเกมเร็ว
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
มามา
เพื่อน
โอ้ยใส่แว่นมาแล้ว
หนึ่งสองสาม go
ไปี
หม หมี
อุ้ยเพื่อนก็มาด้วยนะ
หมี
โอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสุดยอดไปเลยอ่ะ
ยังไงเนี่ย
เพอยู่ตอนนี้ไปเลย
โอ้โอ้ข้างหน้าก็แซงมาแล้ว
อ้าวเลิกเล่นแล้วเหรอ
เล่นมาแล้วเหรอ
อ๋อมาเล่นอันนี้ต่อมาเล่นอันนี้ต่อ ชวนเพื่อนมาด้วยชวนเพื่อนมา
เพื่อนเขาจะเล่นเกมป่ะ
โอ้เพื่อนก็วุ่นเล่นเกมอยู่อะค่ะ โอเค พี่สกายข้ามาแข่งกันแมนแมนแมนโอ้ยดูหน้าซะก่อนเท่ไปเลย
หน้าตาเขียวเชีย
<laughs> หน้าใครเขียวคะ
หน้าตาสกายเองแหละ
<laughs>
เฮ้ยมานี่แล้วมาร้านไอติมมาแล้ว
มานี่แล้ว โอ้ย Brookhaven มีร้านไอศครีมด้วยอ่ะ
โอ้ my god
กินรสอะไรดีคะ
อยากกิน เพื่อน
มีวานิลา มีช็อกโกแลต โอ
เดี๋ยวสกาย้จะเลือกเป็นสีเพื่อนกันแล้วกัน
อ่ะโอเค มันคืออะไร candy หรือเปล่า
งั้น candy ถึงด้วย
โอ้ยำยำยำมานั่งกินกันเลย
กบ กบกรุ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 บ
โอ้โห
เพื่อนเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าว เพื่อนกินเป็นเลมอนเลมอนหรือชาเขียวอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
โอเค
มองไม่เห็นแล้วไปชวนเพื่อนไป
คอยชาเขียว
ชาเขียวไป เพื่อนก็เดินตามอยู่นะเนี่ย เพื่อนแต่งตัวน่ารักจังเลย
อากินชาเขียวแล้ว
โอเค เปลี่ยนมาเป็นกินชาเขียวแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ยำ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 
เมื่อไหร่ฉันจะกินเสร็จแล้ว
ยำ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 
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย ตอนนี้นะคะพี่สกายก็ไหนจักรยานอยู่ไหน
อิ่มแล้ว
จักรยานหาย
จักรยานอยู่นี่
เอาแล้วโอเค
อยู่ในกระเป๋า
ชวนเพื่อนมาปั่นจักรยานด้วยกันหรือเปล่า
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วอ้าวขี่จักรยานเหมือนกันเลย
ไป โอเค เดี๋ยวพี่สกายนะคะ จะพาทุกคนนะคะ กลับบ้านพี่สกายไปอาบน้ำกัน
กลับบ้านไปกับเพื่อน
เอาโอเค กลับบ้านไปแล้วไปทำอะไรก่อน
กลับบ้านกับเพื่อนบ้านเพื่อนอ่ะ
อ๋อ กลับไปบ้านเพื่อนใช่ไหม
ใช่มาเป็นเพื่อนกันแล้ว
โอเคอุ้ยบ้านเมืองเนี่ย Brookhaven นี่นะสะอาดสะอ้านเหลือเกิน
เนียนเนียน
ถึงยังอ๋อต้องจอดรถตรงที่เขาให้จอดด้วยนะ
เมื่อ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านกันเลย
โอเค
มาเร็วมาเร็ว
อ้าวมา เย้เพื่อนเข้ามาในบ้านแล้วว่า
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
อุ้ยอันนี้มันของเล่นหรือ
เดี๋ยวตบมือก่อน
เด็กน้อยจริงๆเนี่ย
เด็กน้อยจริง
ตบมือตบมือ เด็กน้อยจริงเหรอ
เดี๋ยวสกายตบมือเล่น
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะพี่สกาย
เดี๋ยวขอสกายขอทำมันเป็น
มีทำงานด้วยโอ้โห
ทำงานเสร็จแล้ว ทำงานเสร็จแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่สกายนะคะ จะพาไป Trick or Treat ด้วยนะคะในวันนี้
ขอ เดี๋ยวสกายขอ
ขออะไรคะ
นี่ แมวดีกว่า
<laughs> พี่สกายขอเปลี่ยนท่า action แบบหนึ่งนะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห ดูท่าซะก่อน อะไร เอาหรือท่าอะไรดีคะโอ้ยท่านั่ง <laughs> ไอ้ตบมือค่ะ ตบมือ โอ้ไม่เอาใส่หน้า
No.
สรุป
Yes.
อ๋อวายอยู่ดีๆก็ตุยลงไปนะคะทุกคนอุ้ย
อยู่ดีก็ล้มลงไป
โอ้ย
ลื่นหน่อยอ้าว
ใน Brookhaven นี่มันให้แสดงท่าทางได้เยอะมากเลยนะคะ
อีกแล้ว
action ได้เยอะเชียว
แค่เรากดตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมา
อ๋อ เราแค่ กดปุ่มด้านข้างขวามือมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ
โอ้ยกมือ อ่ะ หน้าแบบนี้
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เต้นอันนี้ก็คือมาโชว์ท่าทางให้ดูนะคะ ว่ามีท่าอะไรบ้าง พยักหน้า พยักหน้า โอเค ขำขำ <laughs> เยอะท่ามากเลยนะคะ ตอนนี้พี่สกาย
เอาท่านี้ดีกว่า
จะเอาท่าอะไร ท่าถอยหลังเนี่ยนะคะ คุณพรุโอ้ยถอยหลังก็ได้แล้วเนี่ย นั่งแล้วถอยหลัง
<laughs> นั่งดูการ์ตูน
อ๋อ นั่งดูการ์ตูนแบบถอยหลังนะคะทุกคนไป
อ่ะเข้าไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำกันเอาเพื่อนอาบน้ำเสร็จเพิ่งเสร็จกัน
เอาดูกันเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
ข อ
เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ไม่ ชุดที่ตำรวจแล้วมาเปลี่ยนนี่โอ้แล้วอาบ
Shower ชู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  shower to shower
ตบมื ออาบน้ำ
ชื่นใจ อ้าวเอาตุยตุยด้วยเหรอโอ้ยคำนี้ห้ามพูดนะคะ
เอ๊ะ นั่งขี้แล้ว
ตุยตุยเหรอคะอุ้ยเออเรียบร้อยรู้สึกสบายท้องอะไรเช่นนี้ ไปค่ะ แล้วเราจะไป trick or treat ในวันฮาโลวีนกันอู้ทำไมอยู่ดีๆทำหน้าตกใจ อยู่ดีๆพี่นะว้ายทำไมร้องไห้ พี่สกายทำไมทำหน้าร้องไห้ล่ะว้า ร้องไห้เพราะอะไรคะ
เพื่อนตุย
อุ้ย เพื่อนตุย คุณพระ อยู่ดีๆเพื่อนก็ตุย เอาไปช่วยกันดูอย่ามัวแต่ร้องไห้เลย อุตส่าห์แบกของมาด้วยกันเพื่อนจะมาตุยตรงนี้ไม่ได้นะ
วิ่งก่อน
ไปไปไป วิ่งไปไหนอะคะเนี่ย
วิ่งไปข้างล่างก่อน
อ๋อ วิ่งออกจากบ้านนะคะ ออกลงไปข้างล่างกัน
อ่ะเอาอยู่ข้างหน้านี่
อ๋อ โอเค ตอนนี้พี่สกายก็ออกมาที่หน้าถนนแล้วนะคะ หน้าในแถวบ้านแล้ว
มาแล้วมาเจอผู้ชายแล้วผู้ชายจะพาเราไป
อ๋อ เพื่อนผู้ชายจะพาไปไหนคะ โอ้ทำไมในตู้คอนเทนเนอร์มันหนักว่าอย่างนี้
ทำไมมันมีกล่องขนาดนี้อ่ะ
อ้าวก็เป็นตู้รับของนี่นะ เอ้าเขาถามว่าอันดาเป็นไรอะ
เปลี่ยน
แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กเต็มเลย
โอ้
Oh no Oh no ฉันจะออกจากตู้คอนเทนเนอร์ยังไงดี โอ้โอ้โอเคหมุน
นั่นก็
แล้วก็ร้องไห้โอ้
เอ้ ย
my god วิ่งผ่านรถ
จมลงไปแล้วจมลงไป
จมลงไปในรถโอเค
จมลงไป เฮ้ยเด็ก เด็กคนเด็ก
โอเค
จะไปแล้ว
ยังไงต่อจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวสกายขอทำงานกับแป๊บนึง
อ่ะกินข้าวไปร้องไห้ไปด้วยก็ได้นะคะเนี่ย
เงียบ กินแฮมเบอร์เกอร์
อ๋
สกายเสียใจเพื่อน
อ เพื่อนตุยเหรอคะ
เพื่อนจุย
อ๋อทำแล้วตอนนี้เราอยู่ในรถ ตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมคะ
อันนี้พิมพ์อะไรเนี่ย
เราตอนนี้เราอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสกาย
อ๋อ
นี่เขาพิมพ์อะไรกันเนี่ย
เอาไหมคะ เขาบอกให้คุณออกไปจากรถ <laughs> เขาบอกให้อันดาออกไปจากรถเขาอ่ะ
ไม่ใช่กุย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 
อะไรของอันดาก่อน
พิมพ์มาเยอะอะไรเนี่ย
<laughs> เขาบอกให้ออกจากรถเขาได้แล้วเราก็ยังอยู่ต่อไปนะคะเพราะว่าเราอยากจะแบบว่าอันนี้รถเพื่อนเหรอคะรถเพื่อนเท่มากเลยนะคะ
พิมพ์อะไรกันนะ อันนี้รถเพื่อน มันอัปเดตใหม่ค่ะ
มีโค้ กด้วยอ่ะ
มันอัปเดตใหม่โอ้ my god ทำไมมัน
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยจน <laughs> อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนน่าจะซื้อใบขับขี่มานะคะเนี่ยน่าจะไม่ได้สอบผ่านได้ด้วยตัวเองอุ้ยได้แล้วดีใจด้วยนะที่นายมีใบขับขี่โอ้ย
เอ้ยจน
เชไปเซมา
นี่อะไรเนี่ยใครอ่ะ
ยังร้องไห้อยู่กินไปร้องไห้ไปดราม่าไปไหนก่อน
กินน้ำ กินน้ำ
อ๋อกินน้ำโค้กไง โอ้ยเข้าสู่การดราม่าอย่างแท้ทรูนะคะพี่สกายเนี่ย
และตอนนี้สกายก็ได้ออกจากกุลแล้วนะ
ปะ <laughs> ออกมาหน้ารถและออกมาจากรถแล้วนะตอนนี้อ่ะอุ๊ยเพื่อนคนนี้แต่งตัวอะไรเอ้ยยิงเขาทำไมอ่ะโอ้ยหนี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 
เอ้ย มายิง เฮ้ย นี่ดีกว่า
โอ้ยใช้ความรุนแรงเราไม่สนับสนุนนะ ปั่นจักรยานหนีเลย <laughs> ไปไป
นี่ก่อน
หนีหนีหนี
นี่ก่อนช่วยด้วย
โอ้ยเธอจะมายิงเราไม่ได้แล้วโอ้คุณพระโอ้ my god โอ้ดูรถคันนี้ดิ โอ้ยตายแล้วเราฉิวเฉียดมากเลยหนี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 โอ้ยโดนเหมือนโดนตามไล่ล่าพอออกจากรถปั๊บอ่ะ ไหนจะวิ่งรถก็วิ่งตามไหนเพื่อนก็จะวิ่งตามอีก
อ้าวดีก่อนเขาวนไปไหนอ่ะ
เขาจะวนไปไหนอะคะพี่สกายนั่นแหละจะวนไปไหน
วนตามรถคันเนี้ยเอ้ยเอ้
อ๋อโอ้ยหนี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 โอ้ย
ย เอ้ ย โดนยิงโดนยิง
โอ้ยวิ่งทะลุไปแล้ว
เอ้ ย
ทะลุโอ้ยเข้าไปในบ้านโอ้คุณพระหน้าเหวอมากอะตอนเนี้ย
ตัวนี้สกายน่าตกใจ
น่าตกใจมากอะ
เมื่อกี้
มัมมี่ก็ตกใจเหมือนกันอยู่ดีๆก็มา
ทำไม พี่กายเห็นคนเมื่อกี้เขาหน้าแบบ ตุยตุยเลยอะ
<laughs> ตุยตุย โอเค ไปไปหนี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 ตอนนี้นะคะ พี่สกายก็พาขับรถ
โอ้ไม่
trick or treat แต่ยังหาบ้านเข้าเพื่อขออุ้ยรถคันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขับชนกันไป เอา นี่สกายเอารถจักรยานเข้าไปตรงที่คนขับนั่งแล้วค่ะทุกคนอ้าว
อัน
ขึ้นมากับเขาเฉยเลย โอ้ my god เพื่อน Anda Do แบบว่า สีสัน colorful นี่มันวันฮาโลวีนหรือว่าเลกเก้สกากันแน่เนี่ย กินอะไรคะ นี่ก็ยังกินเป๊ปซี่ต่อไปยังไม่หยุดหย่อนนะคะเนี่ย
อร่อยจุงเลย
<laughs> กินน้ำเป๊ปซี่เหรอคะ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะลูก
อ
<laughs> อ่ะไปกันไปกันเลย
ร่อย ตอนนี้สกาย
ก็ออกมาจากรถอีกครั้งหนึ่งแล้วอุ้ยเจอขึ้นรถอันนี้เหรอ เขาเรียกว่ารถอะไรเนี่ยเปิดประทุนเออคนนี้ก็ขับ รถถอยหน้าถอยหลังอยู่เนี่ยมามีแนะนำให้เขาไปซื้อใบขับขี่ได้แล้วนะโอ้ไม่ใช่ไปทำใบขับขี่ได้แล้วนะ อ่ะขึ้นมาด้วยรถด้วยกันอีกแล้วเหรอ จะไปไหนคะเนี่ย
ทำไมฉัน
ฮะอันนั้นจะไปไหนคะ
ทำไมนายวนไปไหนนู่นนี่นู่นนั่นของนายเนี่ย
<laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนควรจะขับไปข้างหน้านะไม่ใช่ถอยหลังไปถอยหลังมาเนี่ย
จะขับไปไหนเนี่ยของนายอ่ะ
เอาไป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 
จะไปไหนของนายเนี่ย
ถอยหน้าถอยหลังแล้วเรามาขึ้นกับนายทำไมเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมนายขับเป็นนี้อ่ะฉันจะเวียนหัวอยู่แล้วนะ
เราแนะนำให้นายอะนะไปซื้อใบขับขี่เอ้ยไม่ใช่ไปสอบใบขับขี่ใหม่นะ
นาย
โอเค
ทำไมนายขับรถ ทำไมนายขับรถนี่
โอเค
นายจะขับไปไหนเนี่ย
โอเคเราไม่ไหวกะเราเวียนหัวเราขอลงรถหน่อยละกันนะ
วนไปไหน
ปะ ตอนนี้นะคะพี่สกายก็ลงออกจากรถแล้วเพราะไม่ไหวเวียนหัวมากมามีก็เวียนหัวมากจริงโอ้ยอะไรเนี่ยอัศวินมาจากไหนเนี่ยปีนขึ้นมาในรถด้วยกันอีกแล้วอะ ไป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 
เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าแป๊บนึงเฮ้ย
ระหว่างรอนะคะเราก็ขอให้เพื่อนๆช่วย
กดไลค์กดแชร์กดขายไก่ด้วยเนาะ
กด Subscribe ให้พี่สกายด้วยนะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเรานะคะถ้ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะให้คอมเมนต์แล้วก็จอยมาเลยเนาะ
ได้โอ้ยตอนนี้พี่สกายก็อารมณ์ดีแล้วนะคะทุกคนอาจจะเปลี่ยนชุดหรือเปล่า โอเคนะคะ map นี้นะคะ กว่าจะพี่สกายจะยิ้มออกนะคะ หลังจากที่เพื่อนตุยไปแล้วก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน
เอ้ยเอ้ย ไปอยู่ข้างล่างแล้ว
<laughs>
ให้ไปอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ลงจากรถคันนี้สักทีหนึ่งอะนะมัมมี่เวียนหัวกับรถคันนี้มากเลยไม่รู้ว่าพี่สกายเข้ามาทำอะไรนักหนาเนี่ย
จะขึ้นยังไงอ่ะ โอ้โอ้ไม่ โอ้ยโอ้ ย โอ้โอ้ไม่กด ฉันนั่งยังไงเนี่ย
ค่ะตอน
นั่งได้แหละ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามพี่สกาย แล้วก็ให้กำลังใจพี่สกายทุกช่องทางเลย
อันนี้ใครพิมพ์มาเนี่ย
ค่ะ ทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์พวกเรานะ พวกเรารู้สึกขอบคุณมากเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเราแล้วก็ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไปเชิญนะคะ
พี่สกายก็จะทำคลิป
คลิปใหม่ๆให้น้องๆดูด้วยเนาะ
โอเค บ๊ายบายค่ะส่งจุ๊บ
บ๊ายบาย
ขอ ส่งท้ายไปด้วยรถที่ถอยหน้าถอยหลัง ถอยหน้าถอยหลัง ถอยหน้าถอยหลังอยู่ในนะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ